ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็พบกับครัวมั่วๆอีกแล้วนะครับตอนนี้เรามาเดินที่ตลาดแสมสารนะครับ ตลาดสดอาหารทะเลแสมสาร ซื้อปลาเด้อ
เวลาเราไม่อยากได้เรามาง้อมางอนกันอย่างนี้
ปลาอะไรตัวสีแดง ปูแดง300ยายตัวเริ่มเลยเมื่อวาน350วันไป350นี่ก็จะเป็นส่วนของอาหารแห้งก็มีนะครับ ปลาหมึกตก210
ฝากไปฝากเขาที่ร้านด้วย
ไม่ดู กุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือ นี่โล800กุ้งลายเสือ
นี่35มาใหม่ๆสดๆเลยนี่380จ้ะ
อันนี้
อันนี้โลละ900
ปูสด
เต็ด ปู
หอยปูก็ ตามผมขอให้ลงไป
นี่180เอาไปได้สัก2-3 โล เอาไปขายไปละ
10 โล 10
เอาไปย่างขายไปละ ครับต่อครับเดินดูครับ180นี่ก็เป็นราคาอาหารทะเลที่ตลาดแสมสารนะครับ หมึกตกราคาถูกมาก มีปลาฉลามด้วย ปลาฉลาม ตามันอยู่ตรงไหน ชวนน้องโอไปดูปลาฉลาม ชวนน้องโอดูปลาฉลาม ครับ อันนี้ก็ของไม่เยอะเท่าไหร่นะครับนี่มาเมื่อวานตอนเย็นไม่มีของเลยนะครับ กุ้งเป็นเลย เนี่ยกุ้งหัวไข่
มาใหม่ๆกุ้งก็มาใหม่ๆเลยจ้า
หอยหวานโลละ140 บาท
นี่จ้าปลาตะโกนะ
ราคาอาหารทะเลที่นี่ก็ไม่แพงนะครับหมึกสาย โลละ100 บาท หอยนางรมปลา กระพงทอด ปลา
ปลาสดมากอะพี่
ซีอิ๊ว แล้วก็ นี่ก็จะเป็นหอย โอเค ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสเดี๋ยวเราจะไปที่ ฟาร์มปลาการ์ตูนกันต่อเราซื้อของเสร็จแล้วแค่นี้ก่อนนะครับ